1 2 3ปล่อยครับ
งานบุญบั้งไฟครับพี่น้อง ขับมาได้ก็แห้งลั่งไหลเข้ามาเซียน พากันเมื่อเลยจน ผ่านมาเนาะ
บังเดียวกันก็แบบ บังคับ
บรรยากาศ ดีงาม
ลุ้นนะครับ 2-3 บังที่ประกาศไป
เอามังกรมอเตอร์ บวกช่างกั้งไฟฟ้า264พร้อมครับ
เข้าที่ครับ1 2 3ปล่อยครับ
เรียบร้อย
ไปดิ้นดิ้นเด้อพี่น้อง จังมอเตอร์บวกช่างไฟฟ้าบ่
ช่างกั้งครับช่างกั้งไฟฟ้า
ช่างกั้งไฟฟ้า ไปดินโนมาครับ ราคา64
อบก6029บึงการขอความกรุณาขยับรถด้วยนะครับรถข้างในจะออก
นะเขาลากเง่ามาก
บุญบั้งไฟประจำปี
ไปยิงหัวออกกันแย่ลงมาเด้อนะครับตั้งไฟฟ้า ตัว ราคาพระเอกเลย พระเจ้าซ่านี่50
เอาวะเนี่ยเอาวะขอทางพระเจ้าซ่าคืนนะครับ
มาพระเจ้าซ่าจวดก่อนครับพร้อมแล้วเข้าที่1 2 3ปล่อยครับ เป็นเกียวๆเด้อพระเจ้าซ่าครับ แต่ผู้สอดกระย่านด้วย
เรียบร้อย
เฮ็ดให้ผู้เบิ่งตื่นเต้นไปนั่นดีกว่า ลากโนมาครับพระเจ้าซา ไปดินแห้งแล้วพี่น้องลากมากครับ
เฮ้ย มือกูยืมซื้อเด้อมือนี่พระเจ้าซาเนี่ย
ใส่หัวครับบนออกไปมากครับพระเจ้าซา แต่ข้อตัวใดก็วัดระดับละพระเจ้าซา ใส่หัวแล้วพี่น้องเป็นตัวพี่ก้นครับอยู่แถวแถวควันนี่แหละพี่น้องควันที่ไหลไป แต่ข้อตัวใดก็วัดระดับละพี่น้องเนี่ย เจ้าซาโคนกับพ่อมีความเบาอยู่ต่อการลง แต่ว่ามันกะ ไปลมเนี่ยครับไปดินครับ
จะบ่แบ่งกันเด้อ บ่แบ่งกัน
วนเบาๆแล้วพี่น้องเบิ่งไปครับ ความเบาก็มีอยู่ แต่ว่าลงไปครับ เป็นกันไปครับพระเจ้าตา บ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ไหว ตามลงมา เป๋ครับ220 220ครับพระเจ้าซา
ไปที่สัตว์ผู้ใหญ่บ้านบ่บางเนี่ย เอากลับมาลุ้นครับตันเจริญ280ถึง300 ความบางสีอุดมพนาวา
นะ พระเอกของงานคือกันละนะครับตันเจริญ
เอาความบางหมู่บ้านพร้อมตันเจริญ280ถึง3เพียง
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ไปครับตันเจริญ ความหวังหมู่บ้านว่าสั่นพี่น้อง ว่าจังสั่นก็คือพี่น้อง
อ่ะแล้วรุ่นไทยอีกบางหนึ่งครับรุ่นไทยอีกบางหนึ่งทวีทรัพย์ บวก ขวัญใจครูปูนราคา230นะครับ
ขึ้นกันครับยังบอกขึ้นฐานดอกพี่น้องกำลัง สมัครไปก่อน
เมื่อเราอ่ะ เมื่อแล้ว อ๋อ เมื่อแล้วมือเรายังมาบ้าน
มือเดี๋ยวสั่งรถตัดมา
คุยกันไว้
ฟังราคาครับ เดี๋ยวเพิ่นสิประเมิน
ยังบอกคำดอกพี่น้องแสงนี่อยู่เบิ่งได้อยู่สบายสบาย แต่ที่ว่าขึ้นได้ดีแล้วพี่น้องแต่ลงมากับพอมีความเบาหลักของตันเจริญ
200ตอบ500ต้องของห้อง
เป็นไปก่อนเลยพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ
เฮ้ยโทรมายังวะ โทรมายังวะ โทรมายัง โทรมายัง
170พันไป
เข้าสู่85 300เข้าสู่80
300
ระดับกันที่ทั่วประมาณที่เราพี่น้องความสูง ไปครับ
300ผ่านไป
ผู้นำสิเปลี่ยนกับ
เจริญ
บักนี้แล้วพี่น้อง จะขึ้นนำครับ50นี่ โดนแซงแน่ๆครับแต่มาอย่างนี้320ผ่าน
320ผ่าน
ว่าดำๆเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันหอดปูเมฆเด้อพี่น้อง เหนือเมฆขึ้นไปพี่น้องผู้ใดมีกล้องไฟเข้าไปเลยเห็นเลยพี่น้อง เหนือขาวล่างๆขึ้นไป รุ่นเอาลักซีเกือบ400หมดแล้วพี่น้องเนี่ย350ผ่าน
ซื้อได้ละดิ
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งกันครับ ไม่รู้ละมองกัน ก้อนดำๆเด้อพี่น้องมาอยู่
ก้อนดำๆก้อนดำๆ
ขีดดำน้อยๆนะพี่น้องล่างๆครับ370ผ่านไป
วะ
ระดับสายไฟเส้นแรกครับ
มีรางวัลพร้อมบ่พอ มีรางวัลที่หนึ่งนำบ่
อย่างมาอยู่ครับ
15,000
สายไฟคูสุดท้ายครับพี่น้องนะ
ที่หนึ่ง15,000ดิ
กำลังจะเข้าต้นไม้ไปแล้ว
สายไฟคู่
ตามลงมาเป๊ครับ396วินาที396วินาที
เอาครับขอทางด้วยกลับมาลุ้นครับทวีทรัพย์ บวกขวัญใจครูปูน230พร้อมครับ
เอาทีครับ1 2 3ปล่อยครับทวีทรัพย์บวกขวัญใจครูปูน230ครับปล่อยครับ บอเข่า
อีกบางเรื่องของไผ่ครับ ยังมีราคาอยู่
ขออีกทีครับ
ทวีทรัพย์
ขวัญใจครูปูน พร้อม1 2 3หัวสอดเลยหัวสอด
เดี๋ยวหัวสอดมาไปเอาหัวสอดมา
แก้วขึ้นนะครับ
สีแก้วครับ85
84
84ป่ะ
สีแก้วทีมพร้อมครับ
พร้อมแล้วเข้าที่ สีแก้วทีม1 2 3ไป ไปดีครับลำตัวครับสีแก้วทีม ไปครับสีแก้วทีม หลักๆอยู่ครับสีแก้ว ไปลุกๆอยู่ครับสีแก้วทีม จังหวะโจจังหวะว่างก่อนพี่น้องสีแก้วทีม หมุนรอบตัวไปมากครับเริ่มขวางเริ่มเบาครับสีแก้วทีม
เอาครับขออนุญาตสวนเลยครับ ทวีทรัพย์ขวัญใจคู่ปูนราคา
เดี๋ยวคุณเอาทวีทรัพย์ด้วย2
230
3 คนเอา พร้อมแล้วเข้าที่เลยครับของทวีทรัพย์ บวกขวัญใจคู่ปูน30ครับราคา1 2 3ปล่อยครับ สีแก้ว ดินครับของทวีทรัพย์
โอ้แรกๆว่าสิบ่เป็นมวย
สีแก้วนี่เอาปลายหางนะพี่น้องแจ้งรอบโตครับ หัวยังหางแกงเด้อนะครับลักษณะการลงของสีแก้วทีม ดินเช็คเบื้องก้อนหลักของทวีทรัพย์ ไปดินละของทวีทรัพย์ หางโกงเลยพี่น้องทวีทรัพย์ครับ โอกาสขาดโอกาสล่วงมีตลอดครับทวีทรัพย์ ไอ้ดินเด้พี่น้องดินแรงครับทวีทรัพย์ สีแก้วก็ยัง แต่พอแล้วก็เบื้องระดับไปน้ำละของทวีทรัพย์
หมดละสำหรับวันนี้หมดละ
ไอ้ดินเป็นเจ้าของครับ ฝ่าพื้นเดียวตลอดเด้อของสีแก้ว ฝ่าพื้นเดียวตลอดครับ200ผ่านไป
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก็ยังหมุนมาท่าเดิมนะพี่น้อง